ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ twotwoo Channel ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะอยู่นอกสถานที่บอกเลยว่าเข้าสู่โหมดทูท่องเที่ยวนะจ๊ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปติดเกาะเสม็ดกันนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นะคะทูก็มารอขึ้นเรือนะ จะบอกว่าออกจากกรุงเทพมาแต่เช้าตู่เลยทุกคนก็คือถึงนี่ไวมากประมาณเก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงนะคะ ทุกคนทูเนาะพักที่อ่าวพร้าวรีสอร์ทนะคะ ทุกคนเอ่ออ่าวพร้าวเนาะเขาก็จะอยู่ในเครือของเสม็ดกรุ๊ปใช่ไหมคะเขาก็จะมีโรงแรมหลายโรงแรมเลย พวกแบบเอ่อทรายแก้วบีชรีสอร์ทอะไรพวกนี้อะไรใด ๆเขาก็จะมาขึ้นที่ท่าเรืออ่าวพร้าวนะคะ ทุกคนก็ทัวร์จะมาเมาส์มอยถึงมาตรการนะ วันนี้นะคะวันที่ ห้า มีนาเนาะเขาจะมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าเกาะนะคะ จะเป็น เอ ที เค ที่เป็นแบบเอ่อ swab จมูกเนาะก็เขาก็จะมี เอ ที เค provide ให้ เราก็ต้องตรวจก่อนที่จะข้ามไปเกาะฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนก็ อ๋อแล้วที่นี่เขาก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ ทุกคนรอบเรือของทูนะคะ จะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเนาะเดี๋ยวถ้าถึงท่าเรือแล้วเดี๋ยวทูจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าเกาะเสม็ดในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะทุกคนคลิปนี้เนาะเราอยู่กัน สาม วัน สอง คืนนะคะ ที่เกาะเสม็ดเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทูจะพาไปเที่ยวไหนแล้วก็ไปกินอะไรบ้างนะจ๊ะไปไปเลย แล้วแล้วเราก็ถึงอ่าวพร้าวรีสอร์ทแล้วนะคะ ทุกคนนี่รีสอร์ทก็คือติดทะเลไปเลยนะคะ ก็คือแบบโหน้ำใสมากเลยอันนี้ ไป เดี๋ยวเราไปเช็คอินนะคะแล้วก็เอากระเป๋าไปเก็บในห้องกันดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวทูจะพา room tour นะคะ ทุกคนห้องที่ทูเข้าพักในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Premier Sea View นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ว่าห้อง Premier Sea View จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ อ่ะทุกคนคะตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทูก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือบรรยากาศในห้องก็คือหอมสดชื่นเนาะเออแล้วก็เออห้องที่ทูมาพักนะคะสองคืนนี้เนาะที่เกาะเสม็ดก็อ่าวพร้าวรีสอร์ทนะคะ ชื่อห้องไทยว่า Premier Sea View นะคะ ทูจองมาคืนเอ่อวันเสาร์เนาะกับวันอาทิตย์นะคะ ก็สองคืนรวมกันประมาณ หมื่นหกพัน แต่ว่าทัวร์ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็จะลดไป หกพัน จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทูนะคะจะไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแบบที่เป็นกิจจลักษณะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเนาะแถวเอ่อน่าจะแถวแถวหาดทรายแก้วเนาะตอนนี้อยู่อ่าวพร้าวนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาดทรายแก้วไปกันเลยจ้า ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ร้านอาหารแล้วเรียบร้อยนะคะ ทูมากินที่ร้านพลอยทะเลนะคะ ก็คือติดริมทะเลเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอาหารที่สั่งนะคะ ว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหนนะจ๊ะ ทานอาหารอิ่มแล้วสามคำสำหรับพลอยทะเลคือน้ำจิ้มดีเนาะน้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มโคตรของโคตรแซ่บเลยอ่ะเออก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เนาะอร่อยนะ จริงๆแล้วอร่อยแล้วก็ราคาก็คืออาหารทะเลปกตินะคะแบบต้มยำก็สองร้อยเนาะปูก็โลละพันครึ่งโลห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้กินกันหมดไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะทุกคนก็เดี๋ยวกลับเข้าที่พักนะคะ ไปอาบนงอาบน้ำพักผ่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะพา ไปเที่ยวเล่นกันนะจ๊ะ อ่ะทุกคนก็คือตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆมากแล้วนะคะ อันนี้ก็คือออกมาถ่ายรูปกลุ่มนะคะ แถวเอ่อชายหาดหน้าโรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆขนาดไหนเนาะก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำทะเลด้วยนะจ๊ะนี่นะคะ นี่ ไป ถ่ายรูปกันดีฝ่า ว้า
เป็นไงคะ
ฮะ
รอบแรกเป็นยังไง
รอบแรกเรารู้แล้วว่าเราสามารถเอากล้องลงไปด้วยได้ เดี๋ยวรอบสอง เราจะพาทุกคนไปพายเรือคายักกันค่ะไป มาเร็ว อ่ะทุกคนพาทุกคนออกมาพายเรือคายักกันนะคะ
ออกไปข้างนอกเหรอ
ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกสู่โลกท้องทะเลนะคะ ทุกคน แดดแรง แดดดีอยู่นะ โอ้คลื่นสูงใหญ่ นะคะ เราก็ใช้คนข้างหลัง ในการพายนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวทูให้ดูวิวข้างหน้าทูกันเนาะอยากให้เห็นด้วยกันว่าสวยมากๆไป อ่ะทุกคนคะหลังจากเมื่อกี้นะที่เราพายเรือคายักไปแล้วก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แล้วก็มีดินเนอร์แล้วก็มีควงกระบองไฟนะคะ ที่เป็น signature ของทางเสม็ดนะคะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ มันพระอาทิตย์กำลังจะตกคือมันสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องอาหารของทางอ่าวพร้าวรีสอร์ทนะคะ นี่ เดี๋ยวกลางคืนเราก็จะกินข้าวกันตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ตกก่อนนะจ๊ะ อ่ะทุกคนคะอันนี้เดี๋ยวเรามาดินเนอร์กันนะคะ ก็กินข้าวกรุบกริบธรรมดาของที่เราสั่งไปก็จะเป็นบาร์บีคิวเนาะวันเสาร์เขาจะมีพวกซีฟู้ดกับบาร์บีคิวนะคะ ก็เดี๋ยวมาดินเนอร์ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทูจะพาดูกระบองไฟด้วยนะคะ ประมาณทุ่มกว่าๆนะจ๊ะไป
Morning ค่ะทุกคน Welcome to Samed Day two นะจ๊ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบเสม็ด Day one ของทูนะคะ ก็เมื่อคืนก็ตัดไปที่การโชว์ไฟเนาะเออ นั่นแหละทูก็ กลับห้องมาก็เหมือนเหนื่อยมากเลย แล้วก็เออไม่ได้ถ่ายบอกเลยนะจ๊ะว่าแบบอาจบวันไปแล้วนะคะ ก็เลยขอมา Good Morning Day two เลยแล้วกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้ทูกำลังจะไปทานอาหารที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าโรงแรมมีbreakfast อะไร provide ไว้ให้เราบ้างนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะพาไปทัวร์เกาะเสม็ดนะจ๊ะทุกคน ใครที่เป็นสายคาเฟ่นะวันนี้ทู จะทำหน้าที่เป็น cafe hopper พาทุกคนไปทัวร์คาเฟ่บนเกาะเสม็ดนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวทูขอไปกินข้าวก่อนนะคะ จะได้พาทุกคนไปทัวร์เกาะเสม็ดไวๆนะ ไปไปกินข้าวกัน
Hi hi ค่ะทุกคนไป ตอนนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคาเฟ่ที่ทูจะพาไปนะคะ เป็นคาเฟ่อะไรนะคะ แล้วก็จะสวยขนาดไหนเนาะเดี๋ยวก็ไปดูมุมถ่ายรูปกลุ่มกันด้วยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวคือจะบอกว่าความเซอร์ไพรส์คือทัวร์ไม่เคยมาเกาะเสม็ดใช่ปะอันนี้ก็คือมาเกาะเสม็ดเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็เช่ามอไซค์แล้วทูพักที่อ่าวพร้าวใช่ปะปรากฏว่าที่โรงแรมอะคือไม่สามารถเอามอเตอร์ไซค์อะเข้ามาจอดได้นะ คือเราอะต้องจอดมอไซค์ไว้ ที่เช่า แล้วเราก็เดินกลับมา ถ้าเกิดว่าเราจะไปขี่มอไซค์เราก็ต้องเดินกลับไปที่เช่าประมาณกี่โลนะยูจ๋า ประมาณกี่โล
เกือบโลอ่ะ
เออประมาณเกือบโลที่เช่ามอไซค์ไป เดี๋ยวกำลังจะเดินไปเอามอไซค์กันนะจ๊ะ ฮัลโหลทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงคาเฟ่แรกกันแล้วนะคะ และคาเฟ่แรกที่ทูจะพาทุกคนมานะคะ นั่นคือสวัสดีโคโค่นั่นเองนะคะ นี่ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ บรรยากาศแบบดีมากเลยอะแบบเป็นแนวแบบมินิมอลขาวๆเลยอะนะคะ ไปไป ที่นี่เขาก็จะเป็นที่พักด้วยนะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครมาคาเฟ่เนาะก็เดินตรงเข้ามาด้านในได้เลยจ้า ทุกคนคะก็คือสวัสดีโคโค่นะจ๊ะ เดี๋ยวทู add รูปให้ดูมุมถ่ายรูปก็น่ารักอยู่นะเออแบบขาวๆ clean clean นะเออเดี๋ยวทู add รูปให้ดูนะคะว่าทูได้รูปมุมไหนบ้าง เดี๋ยวเราไป hop ต่อไปเลยดีกว่าค่ะทูจะพาไป Love Island Cafe นะคะ ไปกันเลยจ้า อ่ะทุกคนคะหลังจากเราเดินมาประมาณแค่ร้อยเมตรเองอะเออคือก็มาเจอ Love Island แล้วนะนี่อยู่ตรงนี้เองนะคะ ไปดูข้างในกัน อ่ะทุกคนคะตอนนี้ทูก็มาอยู่ในร้าน Love Island Cafe แล้วนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือ Summer Day นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ร้านนี้เขาย้ายมาจากอ่าวน้อยหน่านะเผื่อใครตามหาเหมือนทูนะคะ ก็ เอฟ วาย ไอ ไว้นะคะ ว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่หาดทรายแก้วบีชเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มุมถ่ายรูปก็ยังคงน่ารักแล้วก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ ชอบคำว่า Summer Day มากๆเลยก็เดี๋ยวลองถ่ายรูปแล้วทูจะแอดรูปให้ดูนะคะ ว่าได้รูปประมาณไหนนะจ๊ะ อ่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวทูเขาจะพามาทำกิจกรรมอีกกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือการถักผมนะคะนี่นะคะ ถักผมริมหาดนะคะ โดยคุณพี่คนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เส้นละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ถักผมมาแล้วน่ารักไหม น่ารักเลยอะคิ้วๆนี่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครแวะมาเสม็ดเนาะก็เออมาอุดหนุนพวกพี่ๆเขาได้นะคะเขาทำดีอยู่นะ สวยเลยเขาก็จะให้เราเลือกสีเองได้ด้วยนะจ๊ะ นี่ ทุกคนคะทูก็วาร์ปกลับมาที่โรงแรมแล้วเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยเลยก็คือร้อนเปียกไปหมดเลยก็คือแบบรีบกลับมาอาบน้ำนะคะ ก็คือ หวังว่าทุกคนเนาะจะชอบสองคาเฟ่ที่หาดทรายแก้วที่ทูพาไปนะคะ แล้วทูก็เลยกลัวเพื่อนๆอาจจะไม่จุใจว่าเอ้ยคาเฟ่ที่เสม็ดมีอีกหรือเปล่านะ ทูก็เลยแถมให้อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ ทุกคนก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในโซนอ่าวพร้าวเลย ซึ่งเดินจากอ่าวพร้าวรีสอร์ทมาประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจอนะคะคาเฟ่นี้ค่ะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะเขาก็จะเป็นโรงแรมด้วยนะจ๊ะไม่ได้เป็นคาเฟ่อย่างเดียว แต่จะบอกว่าจุดเด่นของเขาคือเขามีพ็อปถ่ายรูปที่น่ารักมากๆเนี่ย ตอนนี้ทูเดินถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันจ้า อ่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ทูก็นั่งอยู่ที่คีลาล่ารีสอร์ทนะคะ ก็คือเป็นรีสอร์ทข้างๆอ่าวพร้าวเลยนะคะคุณเขาจะมีแบบมุมให้นั่งแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ ที่รีสอร์ทนี้เนาะก็เขาก็จะมีพวกอาหารอะไรใดๆเนาะทูก็มาแวะกินข้าวก่อนกินข้าวเย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองถ่ายรูปแอดรูปให้ดูด้วยนะคะ ว่าที่นี่จะมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหนนะจ๊ะ Hi ทุกคนใกล้จะมื้อเย็นแล้วนะคะอันนี้ก็คือออกมาตรงต้นหาดของอ่าวพร้าวนะคะกะว่าจะมาถ่ายรูปเล่นกันตรงนู้นเนี่ยตรงหินตรงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะ ดูว่าจะได้รูปตอนพระอาทิตย์ตกไหมเดี๋ยวทู add รูปให้ดูนะคะ แล้วก็คืนนี้มีดินเนอร์สุดพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดพี่กวางนะคะ เย่เออ pre birthday นะคะ ก็เป็นดินเนอร์สุดพิเศษที่ทูจัดไว้ให้นะคะ แต่ว่าโดนจับได้ซะก่อนนะคะ ก็เลยแวะถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะไปไป Special dinner ของเราในคืนนี้นะคะนี่ ถ่ายจากข้างนอก เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ ที่โรงแรมเขาก็จะรับจัดเป็นแบบว่า Dinner on the beach ด้วยนะคะ เดี๋ยวทูจะพาดูนะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
ทุกคนคะก็ จะมาปิดคลิปแล้วนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวออกจากเกาะแล้วนะคะ ก็สำหรับทริปเสม็ดเนาะสามวันสองคืนนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับทูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าทริปหน้าทูไปไหนอีกนะคะ ทูก็จะถ่าย vlog มาแชร์เพื่อนๆอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ทูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทูด้วยนะคะอ๋อแล้วก็ขอรีวิวโรงแรมนิดนึงนะคะ โรงแรมอ่าวพร้าวรีสอร์ท เอ่อดูแลเราดีมากๆเลยนะ แบบเหมือนพี่ๆพนักงานก็สุภาพอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็เอ่อที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือพี่ดินเนอร์เนาะที่เขาจัดดินเนอร์ให้เราเมื่อคืนนี้นะคะ คือพี่เขาถ่ายรูปเก่งมากถ่ายรูปสวยมากจริงๆนะคะ ก็คือแบบได้รูปแบบจุกๆเลยนะคะ แล้วก็ร้านพลอยทะเลเนาะที่ทูเคยบอกไปนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก ถ้าเกิดว่าใครมาเสม็ดนะ ทู recommend ให้ไปลองร้านพลอยทะเลนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทูก็ขอไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย